โมตัสสะภควะโตอะระหโตสัมมาสัมพุทสสะนะโมตัสสะภควัตโตอะระหโตสัมมาสัมพุทสสะนะโมตัสสะภควัตโตอะระหโตสัมมาสัมพุทสสะพระพุทธองค์ทรง,งตัดไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเท่านั้นแหละเป็นที่พึ่งของตอนคนอื่นใครจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อทุกคนได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยาก ย่อมได้ที่พึ่งอันเกษมย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริงเพราะเรื่องราวต่างๆในโลกล้วนไม่มีวันจบที่จบต้องจบด้วยจิตภายในจเจริญธรรมทุกคนก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราชาวข้าวตาเกษตรและขออนุโมทนากับคุณสมเลิกตั้งพิลุณธรรมคุณทิติมาออสิริวิกรที่ได้จัดโครงการให้เกิดขึ้นแป๊บเดียวก็10กว่าปีละแป๊บเดียวนานไหม จริงๆคิดว่าเราปฏิบัติเยอะไหมทุกเดือนปฏิบัติเยอะป่ะเอาง่ายๆแล้บอกเอ๊ะปฏิบัติเยอะจังเลยอะทำไมนิมนต์พระอาจารย์มาเหมือนเมื่อกี้คุณหมอบอกนิมนต์พระอาจารย์มาทุกเดือนทำไมปฏิบัติก็เราปฏิบัติได้แล้วเดือนหนึ่งสองชั่วโมงปีหนึ่งกี่ชั่วโมง24ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวัน10ปีนี่เราเพิ่งปฏิบัติมาแค่1ิวันเอง เยอะป่ะเยอะไหมดูเหมือนเยอะแต่น้อยแต่น้อยหรือเปล่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเองไปฝึกต่อหรือเปล่าสําคัญคือตอนนี้ต่างหากนี่คือรู้ว่านี่ไงเมื่อกลับรู้สึกภายในตนเตือนตนของตนให้ผลผิดเตือนตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนทำแชร์เชือนเบือนบิดไม่คิดฟัง พระพุทธองค์ทรงชี้ขุมอริยสัพ์จิตอาภัพไม่ตริตรองมองไม่เห็นชี้แล้วไม่ใกล้ใจโอนเอ็นถึงเวลาพระองค์ไม่ใกล้ตามมองเตือนที่สุดแล้วเรื่องราวต่างๆในโลกล้วนเปลี่ยนแปลงไปมีการหมุนวนเป็นวัฏสงสารไม่มีวันจบไม่มีวันจบแต่ที่จบถ้าเมื่อไหร่ถ้าทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตทุกคนก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อที่เราทุกทุกวันนี้ทุกเพราะเพราะ ความคิดแต่ถ้าคนไม่ได้ฝึกอ่ะก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะอะไรทุกข์เพราะความคิดก็ก็คนนั้นอ่ะก็คนเนี้ยก็เขาบอกอ่ะก็คนเนี้ยหัวหน้าว่าเราอ่ะก็คนเนี้ยก็แม่ก็พ่อก็ลูกอ่ะแล้วตกลงเพราะใครตกลงมีวันจบไหมไม่คนนั้นก็คนนี้ไม่คนนี้ก็คนนั้นจบไหมนี่คือเรื่องราวต่างๆไม่มีวันจบที่จบต้องจบด้วยจิตภายใน ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้การฝึกจิตเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งสําคัญที่สุดในชีวิตเราว่าเราเกิดมาชาตินี้มาสร้างบารมีเรามาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาฝึกมากระแสรับส่งถึงกันได้และสามารถนําไปบูรณาการใช้ได้กับชีวิตปัจจุบันทํางานอยู่ต้องฝึกจิตได้ด้วยไม่งั้นทํางานไปก็เกลียดไปทํางานไปก็เหนื่อยไปเห็นไหมเรื่องนี้เคยได้ยินไหม ทำงานเหนื่อยกับคิดเหนื่อยยังไงเหนื่อยมากกว่าคิดเหนื่อยแล้วเราอย่าตั้งไว้นะเคยได้ยินไหมอย่าตั้งไว้นะว่าทำงานเหนื่อยเดี๋ยวอีกหน่อยจะเวลาคนอื่นไม่มีงานทำเห็นยังเกิดขึ้นยังห้าเดือนเต็มเตมห้าเดือนเต็มเ็มใช่ไหมที่บางคนไม่ได้ทำงานเลยก็มีเพราะบางคนบอกว่าก็ทำงานเหนื่อยอ่ะก็น,นี่ไงไม่ต้องใครบอกให้ให้เราหยุดหรอก ทุกคนหยุดโดยอัตโนมัติทั้งโลกไม่ต้องคุยกันเลยว่าเรื่องอะไรเห็นยังไม่ได้ทํางานพอไม่ได้ทํางานเหนื่อยไหมเหนื่อยกว่าเดิมปะเหนื่อยกว่าเดิมตกลงอยาจะทํางานหรือไม่ทํางานดีคราวนี้ต้องอยากทํางานแล้วตอนนี้เนี่ยคือใครได้มีงานทําต้องถือว่าทําไมโชคดีเห็นยังโชคดีนะโหโชคดีได้มีงานทําเห็นไหมตอนนี้ใครบอกไปทํางานตรงไหนโอ้หยุด ไม่รับไม่รับไม่รับแ0กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่รับ,บ,บโอ้โหอะไรเกิดขึ้นนี่ไงฉะนั้นต้องบอกว่าโชคดีจังเลยที่เรามีงานทำนี่ไงฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าทำไมเราถึงต้องฝึกจิตฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆไม่ขยันตอนนี้จะไปขยันตอนไหนขยันเองก็ได้เองไม่ต้องบอกให้ใครขยันหรอกเราทำตัวเองไม่ต้องบอกว่าใครไอ้คนนัน่นคนนี้ไม่ต้องมองมองไปทางอื่นเราทำอะไรต่างหาก เราทําอะไรต่งางหากเราหว่านมาเมล็ดพันธุ์ที่ดีลงไปด,ดินที่ดีผลก็ย่อมได้รับฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อเราที่กลับมาดูจิตเห็นการเกิดดับภายในไปหนึ่งงเราก็เรียนรู้ว่าอ๋อความคิดโมโหน้อยใจเสียใจเศร้าใจพิไรล,ลำพันธุ์เป็นเพียงความคิดที่ผ่านมาแล้วผ่านไปไม่ควรยึดมั่นถ้ายึดมั่นปุ๊บทุกเกิดขึ้นปุ๊บมันมาครอบงําจิตพอครอบงาจิต,ออม,จตมันก็ปรุงแต่งฉะนั้นจิตที่ฝึกดีแล้วเราก็น้อมกลับมา กลับเข้าสู่ภายในภายในนี่แหละนี่เขาเรียกว่าตนเตือนตนตนเตือนตนไปเรื่อยๆตนเตือนตอนไปเรื่อยๆเมื่อตนเตือนต,น,ตอนไปเรื่อยๆอะไรเกิดขึ้นเกิดเป็นวส,สีคือความชํานาญเกิดความชํานาญเกิดขึ้นเมื่อ,อไหร่ที่เราเจอเรื่องราวต่างๆโมโหน้อยใจเสียใจเศร้าใจอารมณ์ตัวนี้มันวิ่งเข้ามาปุ๊บกับรู้สึกโอ้โหดีเนี่ยเนี่ยทันเพราะอะไรทําไมถึงทันละ่ะทําไมถึงไม่โกรธตอบละ่ะทําไมถึงไม่โมโหตอบล่ะ ทำไมไม่ต้องน้อยใจเสียใจเศร้าใจมีคนว่าเราทำไมไม่น้อยใจเสียใจเพราะอะไรจิตถูกฝึกดีแล้วต่างหากถ้าเราไม่ฝึกอะไรเกิดขึ้นเราก็เผลอแวบออกไปตามอารมณ์ตัวนั้นเมื่อตามอารมณ์ตัวนั้นใครทุกข์เราละเราเป็นผู้ทุกข์ละแต่เมื่อ,อไหรที่เรากลับดูจิตปุ๊บอ๋อเรื่องราวก็ผ่านมาผ่านไปอ๋อเราพลาดสิ่งนี้อ๋อเที่ยวหน้ามไม่พลาดแน่นอนละเที่ยวหน้าไม่พลาดแน่นอนละฉะนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเรามีความเพียรทั้งภายในและ ภายนอกและสําคัญที่สุดกลับบ้านไปเราก็ฝึกจิตไปก่อนนอนก็ฝึกจิตไปก็คือกลับบ้านอยู่แล้วอยู่ที่ไหนเดินไปเดินมาก็ฝึกจิตเหมือนกันเราเรียนหนังสือยิ่งเสียตังค์เลยแต่ตอนนี้เราก็เหมือนเรียนหนังสือเหมือนกันแต่ได้ตังค์จะตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ใครเราคิดว่าเรียนหนังสือแล้วกันจบไม่ต้องคิดอะไรมากจะคิดยังไงก็ได้คิดแบบไหนก็ได้เรียนหนังสือแล้วเสียตังค์แต่ทํางานแล้วได้ตังค์ ่ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับพวกเราจะได้มาร่วมกันน้อมแผ่เมตตาในเดือนมหามงกลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ88พรรษาในวันที่12สิงหาคมปีพุทธศักราช2563พวกเรามาร่วมฝึกจิตไปพร้อมๆกันงายมือไว้ที่หน้าตัก นั่งสบายบายเราจะใช้ลืมตาทําก่อนสบายบายปล่อยกายภายนอกเป็นอิสระสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกปุเลยลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึง่งสบายบายผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแต่ไปที่กลางอกปุเลยลิ้นปี่คือฐานของจิตสัมผัสความรู้สึกกลางอกปุเลยลิ้นปี่ไว้ ทางผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านก็สามารถฝึกจิตได้ไปพร้อมๆกันแม้แต่ฟังอยู่ก็รู้สึกไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปีคือฐานของจิตสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้เราแค่น้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกดูซิรู้สึกได้อย่างไรมันมีอะไรวุบปุบวุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปีจะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น จะมีความรู้สึกเบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างรู้สึกไหวเราฝึกให้เกิดเป็นวส,สีคือความชํานาญเราก็เรียนรู้เองว่าข้างในเราสงบเองจะทํากิจการงานสิ่งใดย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นแก่หน่วยงานองค์กรสังคมประเทศชาติและผู้คนบนโลกใบนี้ให้ได้มีความสุขเพราะความสุขต้องหาจากจิตภายใน สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มีสัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆจะมีความรู้สึกวุ๊บวุบวุบพระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วกลางอกยังรู้สึกไว้อยู่นะ ค่เเอเมางอช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเรามาเรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสไปพร้อมๆกันเหมือนแบตเตอรี่ใครมีมีไฟอนามาพ่วงให้พ่วงไปแล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้เลยสังเกตความรู้สึกที่มือไว้กลางหนกปุเลเลนปีรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไปมีคลื่นกระแสอะไรบีที่มือเราจะอุ่นๆร้อนๆวุบๆบวบๆ,ๆมีแรงดึงดูด มีอะไรแป๊บๆหนักๆแล้วแต่ไม่มีชื่อนี่เขาเรียกว่าสมมุติโดยปรมัตสสมมุติก็คือพูดออกมาว่าอะไรรู้สึกยังไงปรมัตสคือไม่มีคําพูดเพราะอยู่ภายในคราวนี้ลองขยับมือเข่าช้าๆรู้สึกอย่างไรเหมือนมีแรงดึงดูดไหมเหมือนแม่เหล็กดูดไหมมีคลื่นกระแสอะไรอยู่ที่มือไหม สัมผัสคลื่นกระแสเราเองนะคราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มือจะมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองมือไม่ต้องขยับนะลองรับกระแสดูว่ามีกระแสอะไรวิ่งเข้าไปที่มือเรามืออยู่เฉยนะแม้แต่ทางบ้านก็รับกระแสได้รู้สึกได้อย่างไรลงๆง,งพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปต่างกันไหม,คว,ม,ค,มความรู้สึกเราแค่ใช้น้อมความรู้สึกลงมาที่กลางหอ,อกเราก็จะสามารถสัมผัสคลื่นกระแสที่ละเอียดอ่อนได้ชัดเจน ราวนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดึกทีซิบางคนละเอียดอ่อนเหมือนเบาเบเหมือนมีอะไรวุบๆุะก็รู้สึกไปบางคนว่างๆก็รู้สึกไปในความว่างบางคนจับเหมือนมีอะไรจิบๆบไปอยู่ที่มือก็รู้สึกได้คราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลมไปที่กลางอกค่อยๆงายมือไว้ที่หน้าตักสบายๆให้เราเรียนรู้ว่า พระพุทธองค์ทรงตัดไว้ว่าบุคคลใดเมื่อจเจริญเมตตาให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลายเมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆเจ็ดวันเจดเดือนเจปีสามารถสําเร็จเป็นพระอาหารหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด เราเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแสกลางอกรู้สึกวายที่มือรู้สึกไปจะมีกระแสวุ๊บวุบวุบมืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะลองรับกระแสอีกครั้งหนึง่งมีกระแสอะไรลงไปที่มือเราอยู่นะเวลามาเคลื่อนมือมีคลื่นกระแสอะไรบิ่ที่มือเราไหมตาเรามองอยู่ปกติความรู้สึกอยู่ที่กลางอก กลับไปบ้านก็บอกต่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้นี่คยกว่าเป็นการสร้างบาร,รมีนั่นเองคราวนี้ดูน้านมาเคลื่อนมือเป็นวงกลมมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสไม้เวลาขยับมือขึ้นลงคลื่นกระแสต่างกันไหมหความรู้สึกสัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆที่มือรู้สึกไปเรื่อยๆคราวนี้ดูน้านมาใช้มือลง สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆน้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกเวลางอหายมือไว้ที่หน้าตักรู้สึกไปกลางอกบริเวณลิ้นปีรู้สึกไว้วคราวนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการรับส่งคลื่นกระแสจากจิตภายในไปพร้อมๆกันว่ากระแสรับส่งถึงกันได้มีได้สามารถส่งต่อกันได้เลยอนุโมทนาเมื่อไม่หลงทางก็เดินได้ตรงทาง จะไปณนะที่แห่งหนตำบลใดก็ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นถ้าคิดมากก็เครียดมากก็หลงทางมากพอหลงทางจะไปณนะที่แห่งหนตำบลใดก็ช้าลงเวลาก็ช้าลงจะทำอะไรก็ช้าลงฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อจิตภายในที่เราผ่องใสปัญญาภายในเกิดดีแล้วจะทำอะไรเนี่ยจะคิดจะพูดจะทำเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้อื่น สิ่งนั้นควรคิดควรพูดและควรทำแต่ถ้าสิ่งใดพูดไปแล้วคิดไปแล้วทำไปแล้วไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นเป็นไปเพื่อการขัดแยง้งเป็นไปเพื่อการโต้เถียงสิ่งนั้นไม่ควรคิดไม่ควรพูดและไม่ควรทำเมื่อเราเรียนรู้การฝึกจิตแล้วพวกเราจะได้มาร่วมกันน้อมแผ่เมตตาจากจิตภายในไปพร้อมๆกันสุลรมหิเชียวยาพรรความรู้สึกลมที่กลางอ,อกริเลลน,นปี ค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางหน้าอกปลุยลิ้นปี่ไว้กระแสจะวุบที่มือจะมีกระแสวุบวปไปเรื่อยๆบางคนรู้สึกไปได้ทั่วตัวกระแสนี้วิ่งได้ทั่วตัวได้เลยเมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วน้อมจิตกลางหน้าอกโดยไม่ต้องออกเสียงแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ไปที่มือคลื่นกระแสจะวุ๊บวุ๊บวุ๊บไปเรื่อยๆแผ่ไปทั่วตัวน้อมกุศลจากจิตที่ได้ฝึกดีแล้วที่พวกเราทั้งหลายชาวบริษัทไทยหาข้าวตาเกษตรโดยมีคุณสมเลิกคุณทิติบาออสิริวิกร เป็นประธานณการนี้ขอขุศลผลบุญนี้ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามได้เจริญมหาสติประฐานสีอริยมรรคมีองค์ปดีแล้วขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในเดือนมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิรกิจพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมาพรรษาครบ88พรรษาในวันที่12สิงหาคมปีพุทธศักราช2563กุศลและบารมีที่พวกเราได้เจริญมหาสติปัฏฐานสีอระิยมรรคมีองแปดดีแล้วขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลขอพรร่งทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาลน้อมกุศลผลบุญนี้แผ่ออกไปทั่วบร,ริเวณบริษัทไทยหาข้าวตาเกษตร โดยมีคุณสมเลิกตั้งพิลุนธรรมคุณทิติมาออสิลิพิกรเป็นประธานณการนี้เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายขอไม่ส่วนได้รับในกุศลณที่แห่งนี้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอไม่ส่วนได้รับในกุศลณที่แห่งนี้ แผ่ออกไปทั่วจังหวัดทั่วประเทศน้อมกุศลจากจิตภายในที่ได้ฝึกดีแล้วขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบร,รมชนะกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชประรม,มาถปพิษพระผู้ทรงครองเป็นอินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม บูรพะมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาพื้นแผ่นไทยนิว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดกาลขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดกาลบรรพบุพรุษผู้ปกป้องพื้นแผ่นสยาม ท่านเสียเลือดเสียเนื้อสละชีวิตเพื่อปกป้องให้พวกเราทั้งหลายได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้ขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมหมือนโมทนาบุญโมตรากุศลในการครั้งนี้ให้ได้รับในกุศลณที่แห่งนี้ น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเปี่ยนพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมขุศลจากจิตภายในขอน้อมถวายเป็นพระราชกขุศลแต่พระบาทสมเด็จพระประเมนินทรรามาธิปดีศีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชการที่สิบของพวกเราที่พระองค์ทรงขึ้นกองราชฎรพระองค์ทรงตัดเป็นปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและคลองเป็นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาลพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุขให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุขให้แม่มีความสุขพี่น้องญาติสนิทมิตรรักครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพไทเทวาทั้งสิบทิศท้าพลมอินท้าจตุโลกบาลทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพายพระพิลุนพระแม่โพศพยักษ์คนทันนาคฤุ ขอมีส่วนได้ร่วมบนมนโมทนาบุญโมทนาอุศลในการครั้งนี้ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามได้เจริญมหาสติปันสี่อริยมักมีองแปดซึ่งเป็นทางดับทุกขที่พระพุทธเจ้าทุกปรงได้ตรัสรู้ดีแล้วภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆภายในนิ่งก็นิ่งไปสงบ ก็สงบไปไม่หมายมั่นกับความคิดก็ชื่อว่าไม่หมายมั่นกับความทุกข์บุคคลใดไม่หมายมั่นกับความทุกข์ย่อมพ้นจากทุกข์ไปได้เมื่อเราจเจริญมหาสติีฐานสี่อริยมรรคมีองแปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกประงได้แต่สรู้ดีแล้วเมื่อเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ 7วันเจเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอาหารหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุดเมื่อทุกคนเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะจะมีสภาวะธรรมเหมือนเส้นทางการเดินให้ทุกคนเดินทางถึงเป้าหมายได้อย่างราบลื่นและปลอดภยัย เื่อเห็นการเกิดดับเพนจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆจะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นเท่มาได้แต่งไว้สมเดือนกับเจวันคนที่ฝึกสติปัฐานสของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็นการปล่อยวางขันห้านั้นลำเข็นปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานชาญตกลงปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่งเห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งยานเริ่มเกิดทิ้งรูปกายสมดังหมายเห็นจิตลงผวังแล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะขันห้าละออกจากจิตหรือฉไหนกายก็ละจากขันห้าปิติใจรู้ภายในเห็นจิตวิมุติพลันแล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิตเพ่งพินิษว่าอะไรฉไนนั่นเหมือนพระจันทร์ทอแสงพองอัมพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตต์หลุดพ้นเอ่ยเมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองเนงทุกขณะชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเองเมื่อเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆนี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่เกาะของตนเองตลอดไป